สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่2กันนะคะเนาะ ผลออกนะคะเดี๋ยว ออกกันที่ มาพบกันนะคะกับหวยลาวสูตรที่2นะคะในวันที่11นะคะ แอดให้วิ่งเด่นที่9รอง3นะคะเนาะ ไม่มานะคะ9ไม่มา3ไม่มานะคะ มา ดูคู่ชุดนะคะ แอดเลือกให้เพื่อนๆ1 2 3 4 5ชุดนะคะ แต่แอดติ๊กสีแดงไว้นะคะ แค่3ชุดนะคะเข้าในโซนนี้เลยนะคะ2882นะคะ นะคะ ติ๊กเอาไว้อยู่นะคะเนาะ2882นะคะเนาะ เราถูกกันไปในชุดนี้นะคะออกกันที่811ข้างล่าง28นะคะ ยินดีกับเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ เนาะ ก็จะเห็นนะคะว่าถูกกันในชุดนี้นะคะมาไม่เสียเวลานะคะเราจะมาเริ่มในวันที่15นะคะโอ้ก่อนหวยรัฐบาลเลยนะคะ1วัน มาดูชุดนี้กันเลยนะคะ เลขที่มีนะคะ ชุดแรกนะคะจะมีอยู่ที่ ขอเปิดแสงนิดนึงเนาะ86นะคะ87นะคะ88นะคะ และ89นะคะ มาดูโซนสาย9นะคะ96นะคะ97นะคะ98นะคะและ99นะคะ มาดูโซนสาย0นะคะ06นะคะ07นะคะ08นะคะ และ09นะคะ มาดูอีกโซนหนึ่งเนาะ16นะคะ17นะคะ18นะคะและ19นะคะ นี่จะเป็นในโซน เลขเรียบร้อยนะคะเนาะ นะคะ ชุดนี้ อยู่ในโซนนี้กันหมดเนาะ มาดูเลขวิ่งรูดกันบ้างนะคะเนาะ ติดนะคะในโซนนี้ 9 0 1 นะคะเนาะ อ่ะ แอดเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มกันอยู่ที่ 12 01 29 83 81อ่ะ แอดเพิ่มชุดนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะเลือกในโซนไหนกันเนาะ อ่ะวันนี้นะคะ เลขที่เห็นได้ชัดนะคะว่าจะมานะคะขอเลือกกันในโซนที่ติด9และ1นะคะเนาะ อ่ะ เด่นกันไปนะคะเด่นที่9รอง1นะคะเนาะ ชุดสาย9นะคะแอดเลือกอยู่ที่92นะคะ83นะคะ91นะคะ12นะคะ และ00นะคะเนาะ อ่ะในโซนนี้นะ ขออีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ18นะคะ อ่ะ ในโซนนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะคะเนาะ ตามกันไปเลยนะคะนะ อ่ะแอดขอเลือก3ตัวนะคะ อยู่ที่83 92และ19นะคะ ถ้าท่านใดชอบนะคะอ่ะขอแท็บอีกตัวหนึ่งก็คือ12นะคะเนาะ อ่ะเผื่อท่านใดชอบเนาะ สูตรที่ผ่านมานะคะที่แอดทำไปกับสูตรที่1เนาะ อ่ะ ไม่รู้ว่าใกล้เคียงหรือเปล่านะคะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ทำไปเมื่อกี้นะคะสูตรที่2นะคะอ่ะสูตรที่1เนาะ ก็ ไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่นะคะเนาะ ไม่ใกล้นิดไม่ใกล้เลยนะคะ อ่ะยังไม่เสียเวลาเนาะ มาดูลาวที่3กันต่อเลยค่ะ อ่ะลาวที่3ย้อนหลังนิดนึงเนาะ อ่ะ รู้สึกว่าลาวที่3แอด ผิดนะคะ เนาะ11กับ28นะคะแอดไม่ได้เลือกให้ มันอยู่ในนี้เนาะ ในโซนนี้นะคะเนาะ อ่ะไม่ได้เลือกให้นะคะ ไปเลือกอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ไปเลือก9 3 5 2 1 4และ16ให้กับเพื่อนๆนะคะไม่มาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ชุดนี้กันนะคะ เดี๋ยวขอเขียนแป๊บนึงนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวขอเขียนแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ปากกาน้ำเงินมันก็จะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิ่งรูดกันนะคะ อ่ะชุดแรกเลยเนาะ อ้าวแอดเขียนผิดหรือเปล่า อ่ะมาเลยนะคะ00นะคะ01นะคะ02นะคะ03นะคะอ่ะโซนสาย1นะคะ10นะคะ11นะคะ12นะคะ และ13นะคะ มาโซนต่อมานะคะ สาย5นะคะ50นะคะ51นะคะ52นะคะและ53นะคะอ่ะโซนสาย7นะคะ70นะคะ71นะคะ72นะคะ และ73นะคะเนาะอ่ะ โซนนี้กันไปนะคะเนาะ ติดกันอยู่ที่8 9 0นะคะอ่ะทำไมติดในโซน8ติดโซน9และ0เนาะแอดไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะโผล่มาที่0หรือเปล่านะคะนะ อ่ะมันเหมือนจะมานะคะนะ เหมือนจะมาในโซน0เลยค่ะ ในใจแอดนะคิดไว้แล้ว1ตัวนะคะ เนาะ อ่ะ มาเลือกกันเลยนะคะเนาะเราจะเลือกในโซนไหนอ่ะขอสายที่ติดอ่ะขอเพิ่มนิดนึงนะคะเพิ่มก่อน เพิ่มสักนิดหน่อยนะคะนะ ขอเพิ่มกันที่81นะคะ 83นะคะ อ่ะ12มีแล้วเนาะไม่เพิ่มนะคะ อ่ะ92นะคะเนาะ ชอบอยู่นะคะเนาะขอเลือกกันในโซนติด9และ0นะคะเนาะ อ่ะ เด่นไปเลยนะคะ ลอง เลือกกันเลยนะคะในโซน9ขอเลือกกันที่92นะคะ อ่ะ83นะคะ01นะคะ81มันไม่ติดในโซนนี้นะคะเนาะขออีกหนึ่งตัวนะคะ มันไม่ติดในโซนเท่าไหร่เนาะ ตัวที่เราจะเน้นกันนะ แอดขอ ที่แอดชอบนะคะ72นะคะ92นะคะ อ่ะและ12นะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราได้ในสูตรราวที่3นะคะ มาดูราวที่2ของเราเนาะมาเทียบกันดู อ่ะ ก็ใกล้เคียงกันอยู่นะคะนะ ใกล้เคียงกันนะคะคือ อ่ะมี12นะคะ มี71นะคะ70อ่ะไม่ใกล้เท่าไหร่นะคะห่างไกลกันนิดนึงเนาะแต่ละสูตรนะคะวันนี้เนาะ แอดก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะคะว่า ตัวไหนนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราก็คำนวณตามที่สูตรเราคำนวณนะคะ มันก็เป็นสูตรตัวเลขนะคะที่วิเคราะห์คำนวณนะคะ อ่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทาง เพื่อ นะคะให้เพื่อนๆได้ รับชมกันไปนะคะเนาะ ก็ลาคลิปนี้ไปนะคะ มาลุ้นกันในวัน จันทร์ที่15กันเนาะ ลาคลิปนี้ไปขอขอบคุณค่ะ